ซุ่มยิงเจ้าหน้าที่ใช้อุบัติเหตุเข้าล่อ เจ้าหน้าที่จากรัฐ ARIZONA ที่ไปตรวจอุบัติเหตุหลังได้รับแจ้ง ถูกซุ่มโจมตีโดยผู้ร้ายรายหนึ่ง ซึ่งต่อมาถูกพลเมืองดียิงเสียชีวิต เมื่อเช้าวันพฤหัสบดี เจ้าหน้าที่เอ็ดเวิร์ด แอนเดอร์สัน ได้รับแจ้งอุบัติเหตุรถชนบนทางหลวง I-10 และได้พบเหยื่อเพศหญิง ซึ่งได้รับบาดเจ็บหลังกระเด็นออกมาจากรถที่พลิกคว่ำในที่เกิดเหตุ เจ้าหน้าที่นายนี้จึงรีบวางสัญญาณเตือนไปบนถนน เพื่อเตือนผู้ใช้รถใช้ถนน และนั่นก็คือเวลาที่เขาถูกยิงโดยผู้ร้ายที่ซุ่มอยู่ก่อนจะเกิดการชุลมุนต่อสู้ขึ้น พลเมืองดีที่ผ่านไปเห็นเหตุการณ์การต่อสู้ รีบเข้าช่วยเจ้าหน้าที่ และยิงผู้ต้องสงสัยด้วยปืนของเขาที่พกมาในรถ เจ้าหน้าที่กล่าวว่าผู้ร้ายอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องในอุบัติเหตุรถชน แต่ยังไม่ชัดเจนว่าผู้ร้ายและเหยื่อสาวมีส่วนเกี่ยวข้องกันหรือไม่